สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มีสาระดีมีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับมือใหม่เซียนใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ เคยมีนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ ทักนะครับผมเข้ามาช่วงที่ผมกำลังไลฟ์สด นะครับท่านก็ได้พูด เรื่องกับยานกไว้อย่างนั้นนะครับ คือท่านได้ทักเข้ามาเรื่อง เม็ดบักตอด นะครับซึ่งเป็นภาษาถิ่นนะครับผมก็พยายาม ค้นหาอยู่ครับพี่น้องนะครับก็ สุดปัญญาจริงๆนะครับที่จะ รู้ว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยนะครับหรือชื่อกลางที่เขาเรียกกันนี่คือ มันคือต้นอะไรนะครับแต่ผมเห็นบ่อยมาก นะครับเวลาผมไปต่อนกนี่คืออยู่ตามโคก นะครับจะเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังดีครับที่ท่าน ยังส่งรูปนะครับมาให้ ผมได้ดูนะครับพอเห็นรูปผมก็คิดออกอยู่ครับแต่ไม่รู้จักว่า ต้นนี้ชื่ออะไรนะครับแต่เคยเห็นอยู่บนโคกครับ นะครับท่านก็ได้ทักเข้ามานะครับใน ไลน์นะครับ อาจารย์ท่านนี้นะครับชื่อว่าทศพลนะครับ เชียงจตุรัส นะครับท่านก็ได้ทักผมมาว่านะครับ ชัยภูมินะครับเอิ้นบักตอด นะครับที่เด็กเอามาประดับพานไหว้ครู ครับอาจารย์นะครับ เอาเมล็ดนะครับน่าจะเป็นแก่นะครับเป็น นะครับเอาเมล็ดแก่นะครับมันเดอร์ ครับอาจารย์ผมว่าเป็นยาคึกครับอาจารย์ ผมเห็นนกลงกิน ถ้าได้ผลนะครับค่อยบอกต่อ ผมลองแล้วก็ โออยู่นะครับอาจารย์ น่าจะเป็นยาถ่ายด้วยนะครับอาจารย์ นี่แหละครับก็คือ จุด เด่นก็คืออาจารย์ท่านนี้นะครับท่านได้ ทดลองแล้ว นะครับว่าก็โออยู่ นะครับแถมบอกว่า เป็นยาที่ ยาถ่ายนะครับด้วย นะครับฉะนั้นแล้วก็ถือว่า มีอีกหนึ่งสูตรแล้วครับพี่น้องที่เราจะได้ ทดลองกัน นะครับทีนี้นะครับเรามาดู ใบ นะครับใบของ ต้นบักตอดนะครับที่ทางชัยภูมิเขาเรียกนี่นะครับใบ และต้นนะครับซึ่ง ถ้าท่านไปต่อนกนะครับอยู่ตาม โคกนะครับท่านจะเห็นเลยนะครับต้นนี้เกิดขึ้นเต็มเลยนะครับซึ่งเป็นต้นไม่สูงมาก นะครับ สูงประมาณเข่านี่แหละตามที่ผมเห็นนะครับหรือว่าอาจจะมีสูงกว่านั้นก็ได้ นะครับซึ่ง ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับแต่ว่าเนี้ย ต้นเนี้ยคิดว่า เห็นแน่นอนนะครับ ว่าสูงประมาณเข่านะครับมันอาจจะมีต้นที่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนมากผมเดินผ่านจะมี ประมาณเข่านี่แหละครับ ซึ่งอยู่ตามโคกนี่เยอะมาก นะครับก็อยากให้พี่น้องเนี่ย นะครับ หาชื่อที่เป็นทางการนะครับหรือชื่อภาษาไทย นะครับก็จะได้ไปค้นหากันนะครับเพราะว่า ต้นไม้นะครับแต่ละพื้นที่นี่เรียกไม่เหมือนกัน นะครับเขาเรียกว่าเป็นภาษาถิ่น นะครับก็เหมือนนกเราเนี่ยแหละครับผมก็เรียกหลายอย่างนะครับ ว่า แล้วแต่ภาษาถิ่นจะเรียกนะครับแต่ผมคิดว่าหลายท่านคง รู้จักแน่นอนนะครับรู้จักนะครับมันใบมันจะเป็น เงาเงาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีลูกนะครับแล้วก็แตกออกมานะครับท่านว่าให้ใช้เมล็ด แก่ นะครับให้นกกิน จะทำให้นกคึกไว้อย่างนั้น นะครับซึ่งผมมานั่งวิเคราะห์แล้วก็คือ ต้นเนี้ยนะครับเวลาผมไปต่อนกก็คืออยู่ตามโคกเนี่ยนะครับผม มันจะเกิดตามโคกซะส่วนใหญ่ นะครับนก อยู่บนตามโคกตามอะไรนี่ถึงได้กินนะผมว่านะ น่าจะมีส่วนเหมือนที่ ท่านอาจารย์ได้บอกมานะครับก็ต้องทดลองครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ให้ท่านนี้ ส่งข้อมูลมาเพิ่มอีกนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าท่านทดลองแล้วนะครับก็ได้คุยกันแค่เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะต้องติดตาม สูตรนี้นะครับถ้ามันเป็น ยาดียาคึกจริงๆเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าเราได้อีกหนึ่งตัวยา นะครับมาเพิ่ม นะครับและที่ผมชอบก็คือมันเป็น ยาจากธรรมชาติ นะครับซึ่งจะ ไม่ค่อยมีผลข้างเคียงนะครับกับนกสักเท่าไหร่ นะครับก็ต้องร่วมวิเคราะห์วิจัยนะครับร่วมกันนะครับผม เอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ต้อง อขอบคุณท่านนะครับผมท่านอาจารย์ นะครับทศพลนะครับเชียงจตุรัส นะครับท่านอยู่ชัยภูมินะครับก็ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนนะครับที่มีสูตรดีนะครับสูตรเด็ดๆนะครับมาเล่า นะครับให้ พี่น้องนะครับ ที่เลี้ยงนกเขานี่เราได้รู้จักได้ทดลองนะครับผมยินดีนะครับที่จะเป็นสื่อกลาง นะครับในการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ นะครับเพื่อให้วงการนกเขานั้น พัฒนาต่อไป นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผมเอาละครับผมก็เช่นเคยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ มาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ